แบบฝึกหัด หกจุดสี่ หน้า สิบ นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ระบุฐานมุมที่ฐาน มุมยอด และด้านประกอบมุมยอด ข้อที่หนึ่งนะคะ มีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมสรปนะคะ โดยระบุว่าด้านสปนะคะ เป็นฐานนะคะ ดังนั้นฐานนะคะ ก็คือด้านสปต่อไปนะคะ มุมที่ฐานนะคะ มุมที่ฐานก็คือ มุมที่มีฐานเป็นแขนของมุมข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือสองมุมนี้นะคะ มุมแรกนะคะ คือมุมรสปและอีกมุมหนึ่งนะคะ คือมุมรปสต่อไปค่ะ มุมยอดนะคะ มุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะคะ ฐานอยู่ด้านนี้ ดังนั้นมุมยอดคือมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุมสรปต่อไปค่ะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะ ด้านประกอบมุมยอดก็คือด้านที่เป็นแขนของมุมยอดนะคะ มุมยอดคือมุมนี้ ดังนั้นสองด้านนี้นะคะ คือด้านประกอบมุมยอดนะคะ ซึ่งก็คือด้านสรและด้านปรนะคะ ข้อที่สองค่ะ สามเหลี่ยม เค จี เอ นะคะ มีด้านนี้เป็นฐาน ซึ่งก็คือด้าน เค จี นะคะ ส่วนมุมที่ฐานนะคะ คือสองมุมนี้นะคะ มุมแรกนะคะ ก็คือมุม จี เค เอ และอีกมุมหนึ่งนะคะ คือมุม เค จี เอ ต่อไปค่ะ มุมยอดนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับฐาน ซึ่งก็คือมุมนี้นะคะ ชื่อของมุมก็คือมุม เค เอ จี ต่อไปนะคะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะ มุมยอดคือมุมนี้นะคะ ด้านประกอบมุมยอดคือด้านนี้ และด้านนี้นะคะ ซึ่งก็คือด้าน เค เอ และด้าน เอ จี ต่อไปข้อที่สามนะคะ รูปสามเหลี่ยม อาร์ บี ที ฐานนะคะ คือเส้น บี ที ส่วนมุมที่ฐานนะคะ คือมุมนี้นะคะ มุม อาร์ บี ที และอีกมุมหนึ่งนะคะ คือมุมนี้นะคะ มุม อาร์ ที บี ต่อไปค่ะ มุมยอดนะคะ มุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะคะ ซึ่งก็คือมุมนี้นะคะ ชื่อของมุมก็คือมุม ที อาร์ บี ต่อไปค่ะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะ มุมยอดคือตรงนี้นะคะ ด้านประกอบมุมยอดคือสองด้านนี้นะคะ ด้าน อาร์ ที และด้าน อาร์ บี ต่อไปข้อสี่นะคะ สามเหลี่ยม กมจ นะคะ ฐานนะคะ คือเส้น กม นะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่ฐานนะคะ คือสองมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุมจกม และอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมจมก ต่อไปค่ะ มุมยอดนะคะ มุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐาน ฐานอยู่ตรงนี้นะคะ มุมยอดจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็คือมุมกจมนะคะ ต่อไปค่ะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะ มุมยอดคือตรงนี้นะคะ ด้านประกอบมุมยอดคือด้านกจ และด้านมจนะคะ